ครับอ่ะคุณผู้ชมนะครับ ให้ เอฟ ซี ขยายดูเลยนะครับถ่ายใหญ่ๆให้ดูว่าตรงไหน เลือกตรงไหนก็แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ บอกว่าสี่สามห้า สี่สามห้าตัวเลขนะครับชัดมากเลย สี่สามห้า คืนนี้คุณผู้ชมนะครับสวัสดีทุกท่านเด้อเมื่อคืนนี้แอดไม่ได้มานะครับคุณผู้ชม มาเอาเลขปู่ฤาษีแสงธรรมธรรมชาติเอาสองทุ่ม นะครับมีการสวดธรรมจักรปวัตนสูตรด้วยนะครับแล้วก็ทำพิธีเอาเลขกันนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวแอดจะไปส่งให้ดูนิดนึงนะในส่วนเลขให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่าปู่ไม่ได้ต่างคนต่างก็ดูนะครับแต่ปู่ก็ไม่ได้เขียนให้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าปู่จะเขียนให้แบบตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเอามารวมๆกันนะครับไม่แน่ใจปู่จะไปเอาที่ขยงอีกหรือเปล่านะครับ นะครับคุณผู้ชมนะครับ ในส่วนตัวเลขนะครับก็ นี่ฮะ ให้ดูแบบเน้นๆเลยตัวเลขนะครับ อ่ะใครเห็นยังไงก็เดี๋ยวจะสรุปให้ อีกนิดนึงนะครับเพราะว่าดูดูยากนิดนึงนะครับ นะครับตัวเลขของปู่เอาเมื่อคืนนี้นะครับ ธูปก็ยังไหม้อยู่เลยนะครับเนี่ย ยังไม่ไม่ไม่หยุดนะครับก็สาธุสาธุเด้อลูกหลานนะครับนี่ เอาที่ตะเคียนนะครับ ครับอ่ะก็ เมื่อคืนนี้ได้เอาเลขครับบอสสวัสดีครับผม
ครับผม
เอาเลขกับปูไหมเมื่อคืนนี่
มันจะอยู่
อ๋ออยู่ในเครื่องเสียงอยู่บ่
พระเวน
เป็นยังไงปูได้เลขอะไรได้บอกไหม นะ สามห้า สามห้า อ๋อสามห้าห้าสามตี
ห้าสี่สาม
ขึ้นมาอย่ามานะเขา
ห้าสี่สาม
ครับคนได้ห้าสี่สามสามห้าห้าสาม
สามห้าห้าสามห้าสี่สามสามห้าห้าสาม เพิ่นเอาจากคนเนี่ยหลายคนมามาเมื่อคืน
หลายอยู่ครับ
เมื่อคืนนี่มาหลายอยู่
หลายอยู่ไม่ออกเมื่อบ้านผมเลยวะ
ไม่เหมือนบ้านนะ
ไม่ออกคนมากก็มาเมื่อบ้าน
เอ้ยเนาะ
ครับ
เรื่องเอาเลขนี่มาหมดเลย
แม่นครับแล้วแต่คนมัก
เพิ่น จักทุ่มมาขึ้นนี่
สองทุ่มครับ
สองทุ่ม
สองทุ่มหน่อยๆเอา
เมื่อคืนนี่ก็มาบ่ได้โอ้ยไปมาไกล
เสร็จสิแล้วก็สี่ห้าทุ่ม
สิว่าจะแล้วสี่ห้าทุ่มบ่
เออคนหลายคนมันก็สิเบิ่งเมื่อ
อ๋อมีคนมาเบิ่งเลขนำ
ครับ
พร้อม แต่ว่าสรุปแล้วก็สี่
ห้าห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
กับห้าสามบ่
กับห้าสาม
แม่นแหละครับประมาณนั้น
ห้าสี่สามกับห้าสามแล้วพี่เนาะ
ครับ
ให้มันมานกันทุกคนเด้อนะครับ
หลวงปู่มันฤาษีเพิ่นเขียนให้
เพิ่นเขียนให้ด้วยบ่
เพิ่นเขียนให้นำ
เพิ่นเขียนให้ตัวไหนครับเพิ่นเขียนให้
จักตัวเพิ่นเขียนผมบ่ได้เบิ่งในกระดาษนะเขียนในกระดาษ
มีมีอยู่บ่
บ่มีคือกัน เขาไปแบ่งกันนะพุ่นแล้วผมก็ค่าอยู่แต่เท่านี้
โอ้เฝ้าเครื่องเสียงอย่างเดียวเลย
<laughs> แม่นครับมันก็เลย
เอ้ยเนาะ
บ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นนะพุ่น
ไม่มีคนเขียนเลยบ่มีไม่มีคนเก็บใบบ่ ไม่ได้เก็บใบบ่
น่าสิมีอยู่นะ อันนี้
ตามตัวเลขที่ปูเขียนให้เมื่อวานเนี่ยนะ เป็นยังไงเนาะเลขเมื่อวานเนี่ย ครับ นะ สามห้าบ่ ในพี่มีเลขที่ปูเขียนให้บ่ สวัสดีครับเลขตัวไหนปูเขียนให้เมื่อคืนนี้ เลขตัวไหนครับ
นี่อันบ่แม่นอัน
เลขไหนครับ
ผู้เขียนให้ โอ้ยมันก็จำบ่ได้สาม สามห้าโอ้ยสามสองห้า
สี่
กับสาม
สี่ ได้เอามาบ่
บ่ได้เอามาแล้วบินมัน มันเขียนให้มันขึ้นเท่าไหร่
บินมัน สี่สี่สามห้าบ่หรือสามสี่สามสี่ห้าแม่นบ่
เออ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  สามสามสี่ห้าก็มี กับสามสองห้า
สามสองห้า
เออมันเขียนให้มันขึ้นนี่เด้
โอ้ยสิได้กับพาจะฮับ
กับกับ กับสามห้า
กับสามห้า
กับสี่ห้า
กับสามห้ากับสี่ห้า
ครับ อืม
สามห้ากับสี่ห้า
เออ เบิ่งลองมึงเนาะ
<laughs> ครับผม
หามันดังอืม
ครับคุณผู้ชมนะครับก็มี สามสี่ห้ากับสามห้าแล้วก็จะมีสามสี่สองอีกด้วยนะครับเดี๋ยวครับคุณผู้ชมนะครับก็ มาที่ตะเคียนนะครับนะ สาธุสาธุเด้อนะครับก็สามสี่ห้ากับสามสี่สองกับสามห้าสามสี่ห้ากับ สามสี่สองแล้วก็สามห้าเดี๋ยวดูว่าปูจะไปเอาที่เลขที่พิระล่มที่ปูว่าสัญญาไว้ว่าเจ็ดงวดนะครับงวดที่สาม งวดที่สามก็เก้าเก้าก็เข้านะครับแต่งวดนี้ปูจะเอายังไงเดี๋ยวเราจะตามไปดูเลขปูเอา ที่ผีระล่มอีกเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ก็เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เท่านั้นเมื่อคืนนี้ก็จะเอาก็จะเสร็จก็ห้าทุ่มนะครับเอสก็ไม่ได้มานะครับคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะลำบากเด้อมานะครับก็ ก็มีคนมดบ้านนะครับมาเอาเมื่อคืนนี้ นะครับก็มดบ้านแล้วเมื่อคืนมาเอานะครับอ่ะเป็นว่าสามสี่สองสาม อ่าสามห้าสี่นะครับสามห้าสี่แล้วก็สามห้านะครับ อ่ะเป็นเลขประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ยอดผ้าป่านะครับยอดผ้าป่าที่ได้ที่ เอฟ ซี ในหมู่บ้านแล้วก็ ที่ร่วมกับปู่ด้วยนะครับหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยบาทนะครับ หนึ่งหนึ่ง ห้าสอง ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์นะครับยอดผ้าป่า ที่ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ ร่วมกับ กรรมการนะครับเนาะกรรมการที่เอสได้ลงเบอร์โทรไปนะครับทางเอสไม่ได้รับเลยนะครับเอสไม่ได้รับให้โอนเข้าเอสแม้แต่บาทเดียวนะครับไม่ได้รับโอนมานะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลารับโทรศัพท์แล้วก็ นะครับให้โอนเข้าทางวัดโดยตรงก็ได้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับก็อนุโมทนาสาธุด้วย ใน เอฟ ซี ก็เคยโทรไปถามทางเอสอยู่ก็ ทางสายของเอสก็ได้ สามหมื่น กว่าบาทนะครับที่ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับก็ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับที่ช่วยอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมีโชคมีลาภนะครับ แต่ว่าปู่บอกว่าก่อนออกก่อนเข้าพรรษาสิบวันปู่จะมาทำที่นี่อีกนะครับเราก็ไม่รู้ว่ายังไงปู่จะมายังไงจริง ได้มาได้หรือเปล่านะครับก็ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับผมอ่ะก่อนจะสรุปก็ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะเลขให้ดูอีกครั้งหนึ่งแบบดูด้วยกันแบบชัดๆนะครับก่อนที่ จะไปต่อตามเลขปู่ที่ขยองนะครับอ่ะ นี่ครับแคปหน้าจอไว้ดู แล้วด้านนี้อีกนะครับ นี่ก็ชัดอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะครับอ่ะ เพราะว่าสี่สามห้านะครับอ่ะ ทำเลขให้มันวิ่งเข้าหากันนะครับกะละมังเลขยังอยู่ โอ้ หมู่สอง <laughs> อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมนะครับตามนี้แหละเนาะเลขก็เราก็ได้แล้วนะครับ เลขงวดนี้นะครับแอดก็ตามให้ทุกที่นะครับเนาะถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาสรุปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับเนาะหลายๆที่กันนะครับในส่วนตัวเลขนะครับ สาธุสาธุ นะก็เมื่อวานนี้ก็ได้บวงบวงสรวงด้วยกันนะครับเลขหลายที่หลายทางนะอาจจะไม่เหมือนกันก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางนะครับแอดก็ไม่ไม่การันตีว่าที่ไหนแม่นไม่แม่นเนาะ ก็เป็นแค่แนวทางตรงไหนแม่นก็จะตามให้นะครับจะตามให้อย่าง อ่ะก็สาธุสาธุ ครับโบสถ์ ที่สร้างแล้วก็ศาลา นะครับที่จะ ทำ ก็คงใจจะไม่ไม่เสร็จนะครับคุณผู้ชมนะครับปัจจัยน้อยนะครับเนาะแสนกว่าก็ไม่แน่ใจนะครับน่าจะ เป็นแสนหมดจะสองสามแสนละมั้งนะครับหลังคาทั้งหมดเอ็ดก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้เยอะขนาดไหนนะครับแต่ก็ บรรเทาเบาบางได้ส่วนหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับลำลากันไปนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ เอฟ ซี ที่รับชมนะครับอ่ะ เน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะนี่แหละครับสามสี่สองนะครับ นะครับสามสี่สามสี่สองกับสาม ห้าสี่และก็ สามห้านะครับในส่วนตัวเลขนะครับ เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี นะครับเท่านั้นนะครับตามให้แล้วเด้อนะครับเนาะ อ่ายอดพระปาก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคครับเอลเอสก็ลำลากันไปนะครับเดี๋ยวไปตามมาปูจะไปเอาเลขที่ไหนต่อแล้วก็จะเอาให้ เอฟ ซี ได้ชมอีกครั้งหนึ่งเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยรวยปังปังสาธุสาธุ ครับนะ
เปิดแม่เป็นโรงพยาบาลเกิดปีหรือเปล่า